ยังไม่ค่อยประทับใจกับระบบของช่วงล่างนะ มันจะมีจังหวะแบบดิ้นๆให้นิดนึงสำหรับตัวท้ายนะคะ เวลาเราเข้าโค้งแรงๆ และสัมผัสของตัวรถเนี่ยล้อทั้งสี่เนี่ยมันไม่ไม่ได้เกาะอยู่กับพื้นถนนสักเท่าไหร่ มีจังหวะลอยๆอยู่บ้างนะ แต่ว่าต้องบอกว่าดิฉันเข้าโค้งค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะคะ ถ้าเทียบกับเวอร์ชั่นที่แล้วเนี่ยแรงเหวี่ยงการซับแรงเนี่ยตรงนี้ดีกว่า gen ที่แล้วเยอะเลยค่ะ เยี่ยมค่ะสำหรับรถรุ่นนี้นะ ถ้าเทียบกับ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบเนี่ยคันนี้ขับสนุกกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันวุฒินีทับทองและประชาชาติมอเตอริงนะคะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กับ Honda CRV ใหม่ค่ะ ที่เพิ่งเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานะคะ CRV เวอร์ชันนี้ถือได้ว่าเป็น generation ที่ หก แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ารถคันนี้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างค่ะ Honda CRV เวอร์ชันนี้นะคะ เขาใส่ตัว Honda Sensing เข้ามาให้ Honda CRV ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นระบบความปลอดภัยที่เยี่ยมยอดมาก ๆ ค่ะ ด้านหน้าของเจ้ารถคันนี้เขาออกแบบมาใหม่นะคะ จะมีความทันสมัยมากขึ้น แล้วก็ตัวแผงของแผงรังผึ้งเนี่ยค่ะ จะเป็นแผงรังผึ้งขนาดใหญ่นะ ตัวสีของ Piano Black เข้ามาใช้ก็ถือได้ว่ามีความหรูหรานะคะ แล้วก็ดูดีขึ้นค่ะ ดูทำให้รถคันนี้มีความเป็นวัยรุ่นทันสมัยยิ่งขึ้นนะคะ ในรุ่น E เนี่ยค่ะ จะเป็นกระจังด้านหน้าสีโครเมียมนะ ถ้าจะสังเกตดีๆเนี่ยโลโก้เขาจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่า gen ก่อน Honda เขากรีดตัวอายไลเนอร์ให้กับเจ้า CRV คันนี้นะคะ ค่อนข้างจะเป็นเส้นสายที่คมชัดแล้วก็ชัดเจนเลยทีเดียวค่ะสำหรับตัวไฟเลี้ยวด้านหน้าแบบ แอล อี ดี Sequential นะคะ เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะคะ ตัวนี้เป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ ไฟท้ายของรถคันนี้นะคะ ก็เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะ เขามีนี่ให้ด้วยค่ะเสาอากาศแบบครีบฉลามนะ ด้านท้ายเนี่ยดิฉันค่อนข้างจะชื่นชอบ ถ้าเทียบกับเวอร์ชันเก่า เวอร์ชันนี้มีความทันสมัยแล้วก็ดูดีกว่าเยอะเลยค่ะ มาดูวิธีการเปิดปิดระบบฝาท้ายแบบไฟฟ้าแบบ hands-free นะคะ ค่อนข้างจะสะดวกสบายแล้วก็ง่ายดายเลยทีเดียว ถ้าเข้ามาดูที่บริเวณห้องบรรทุกสัมภาระด้านหลังเนี่ย จะเห็นได้ว่ารถคันนี้เป็นรถขนาด เจ็ด ที่นั่งนะ พื้นที่บรรทุกสัมภาระด้านหลังเนี่ยค่อนข้างจะน้อย ถ้าผู้โดยสารเต็มพื้นที่เนี่ยก็อาจจะต้องวางสัมภาระไว้ที่บริเวณหน้าตักของตัวเองนะคะ ผู้โดยสารสัก สี่ คนหรือ ห้า คนเนี่ยยังสามารถพับเบาะเบาะตรงนี้ลงไปเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระด้านท้ายได้นะคะ ส่วนการปิดตัวฝาท้ายเนี่ยค่ะ เขาทำได้นะคะก็คือการใช้ kick sensor เหมือนเดิมนะคะ ใช้ kick sensor ก็ง่ายๆ แล้วก็เป็นคำสั่งที่ง่ายดายไม่ได้ยุ่งยากเลย เซนเซอร์เขาค่อนข้างจะแม่นยำนะคะ ถ้าเราต้องถือของจากในรถเพื่อที่จะออกนอกรถไปเนี่ยค่ะ เขามีคำสั่งตรงนี้ค่ะ ในการปิดประตูฝาท้ายนะคะ กดปุ่มตรงนี้ค่ะ ระบบของเซ็นเซอร์ก็จะทำงานให้โดยอัตโนมัติ ถือได้ว่าเป็นระบบที่อำนวยความสะดวกได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ ชอบมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ภายในห้องโดยสารค่ะ เวอร์ชันนี้จะมีตัวหลังคา panoramic sunroof มาให้ แต่ว่าแอร์ซ่อนอยู่ด้านนี้ค่ะ ในตำแหน่งของหลังคาบริเวณกึ่งกลางระหว่างผู้นั่งแถวที่ สอง และแถวที่ สาม นะคะ air condition ตรงนี้จะเป่าลงหัวอยู่ตลอดเวลานะคะสำหรับแถวที่ สอง ปุ่มปรับแอร์เขานะคะ จะอยู่ที่บริเวณ ฝั่งด้านขวามือนะคะ คอนโซลด้านหน้าค่ะ จะเห็นได้ว่าเขายกตัวแผงรังผึ้งนะคะ ที่เหมือนในเจ้า Civic นะคะ มาให้แล้วก็ปุ่มปรับแอร์นะคะ นี่ปรับทิศทางแอร์นะ เป็นจอยสติ๊กคันโยกนะ ดูมีสไตล์ที่ลงตัวนะคะ แต่สิ่งที่ดิฉันไม่ค่อยชื่นชอบตัวลายไม้ตรงนี้ ที่เอาเข้ามาให้นะ ว่ามันดูสูงวัยไปนิดนึงสำหรับลายไม้ตรงนี้นะ หน้าจอสัมผัสก็เป็นหน้าจอที่ให้ รายละเอียดภาพค่อนข้างจะชัดเจน แล้วก็มีความเสถียรค่อนข้างมากค่ะ เวลาเรากดสั่งการเนี่ย เสถียรมากๆเลยนะคะ เขามีตัวนี้มาให้ค่ะ Wireless Charger นะ ก็แค่วางโทรศัพท์ลงไปที่ตัว Wireless Charger ตรงเนี้ย ระบบก็จะทำการชาร์จให้แหละ บริเวณด้านหลังพวงมาลัยก็เป็นหน้าปัดแบบหน้าจอสีนะ ก็ให้รายละเอียดของหน้าจอแบบดิจิตอลค่อนข้างจะชัดเจน รายละเอียดอ่านง่ายค่ะ แล้วก็ในส่วนของที่นั่งเนี่ยค่ะ ผู้โดยสารที่เข้ามานั่งในห้องโดยสารเนี่ยหน้าจอเนี่ยเขาก็จะมีแสดงให้ด้วยว่าตำแหน่งไหนที่มีคนนั่งแล้วไม่คาด belt เนี่ยเขาก็จะมีไฟเตือนมาให้ที่หน้าจอด้วยนะคะ สัญญาณไฟเตือนมาให้นะคะนี่ แล้วก็จะมีสัญญาณเสียงให้เห็นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการขับขี่ของรถคันนี้กันนะคะ
เขายกเครื่องยนต์มาจากเจ้า Honda Civic นะคะ ก็คือเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนะคะ ส่วนแรงม้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าค่ะ ทีมงาน Honda บอกว่าสิ่งที่ปรับเปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆ ก็คือในส่วนของแรงแรงบิดนะคะ ที่เขาปรับให้เหมาะสมกับขนาดของตัวรถ CRV คันนี้มันเป็นรถยนต์ เอส ยู วี เนาะ ก็จะเป็นรถที่มีน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างจะเยอะนิดนึง Honda เขาก็มีการปรับจูนให้เหมาะกับสภาพของตัวรถนะคะ จังหวะของการออกตัวเนี่ย ไม่ค่อยประทับใจสักเท่าไหร่ เครื่องยนต์เนี่ยใช้จังหวะในการคิดนิดนึง แต่ว่าเมื่อวิ่งออกไปแล้วเนี่ยก็เครื่องยนต์เดินเรียบดีค่ะ แต่ว่าสิ่งที่สัมผัสได้ชัดก็คือในส่วนของเรื่องของเสียงค่ะ เสียงของเครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างจะดังนะ มันมีความเครียดอยู่เล็กๆนะคะ และเส้นทางที่เราทดสอบในวันนี้เป็นเส้นทางขับขึ้นเขาเนาะ มีโค้งให้เล่นค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว คันนี้เป็นรถขับสี่นะ แต่ว่าเป็นแบบขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ย แต่บางจังหวะในการเข้าโค้งเนี่ยค่ะ ไม่ค่อยสนุก ไม่ค่อยกระชับสักเท่าไหร่นะ ยังไม่ค่อยประทับใจกับระบบของช่วงล่างนะ เครื่องยนต์เนี่ยพอรับได้แต่ว่าไม่ค่อยชอบเรื่องของเสียงเขาค่ะ บางจังหวะเนี่ยเวลาเรากดคันเร่งเนี่ยเสียงมาก่อนเลย แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยยังไม่ค่อยไปตามเสียงสักเท่าไหร่ ตรงนี้เหนื่อยค่ะ มันจะมีจังหวะแบบดิ้นๆให้นิดนึงสำหรับตัวท้ายนะคะ เวลาเราเข้าโค้งแรงๆ และสัมผัสของตัวรถเนี่ยล้อทั้งสี่เนี่ยมันไม่ไม่ได้เกาะอยู่กับพื้นถนนสักเท่าไหร่ มีจังหวะลอยๆอยู่บ้างนะ แต่ว่าต้องบอกว่าดิฉันเข้าโค้งค่อนข้างจะแรงนิดนึงนะคะ อาศัยการคุมพวงมาลัยเข้าช่วย นะ มีบานท้ายบานเล็กๆ ขับได้ค่ะ ขับได้แบบไป เรื่อยๆนะถ้าขับใช้งานในเมืองขับไม่ต้องเข็นเข็นกำลังอะไรเนี่ยดิฉันก็คิดว่ารถคันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะน่าใช้เลยทีเดียวนะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเจ็ดที่นั่งเนี่ยก็น่าจะเหมาะกับ การใช้งานแบบครอบครัวเนาะวันธรรมดาเนี่ยอาจจะขับอยู่ในเมืองเสาร์อาทิตย์ออกไปกิจกรรมต่างจังหวัด รถคันนี้ก็น่าจะเหมาะสมเลยทีเดียวค่ะ ในตำแหน่งผู้โดยสารเนี่ยอาจจะสัมผัสได้กับแรงเหวี่ยงแรงโยนนิดๆหน่อยๆนะ ถ้าเทียบกับเวอร์ชั่นที่แล้วเนี่ยแรงเหวี่ยงการซับแรงเนี่ยตรงนี้ดีกว่า gen ที่แล้วเยอะเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามานั่งกันอยู่ที่รุ่นท็อปของเจ้า Honda CRV นะคะ เครื่องยนต์ไฮบริดนะคะ หรือในนิยามที่ Honda เขาเรียกก็คือ e:HEV นะคะ CRV คันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สอง ลิตรนะ แล้วก็ทำงานควบคู่ไปกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวนะคะ ให้กำลัง สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ ก็เข้ามาช่วยในการขับเคลื่อนได้ค่อนข้างจะดีทีเดียว ถ้าเทียบกับตัวของเครื่องยนต์เบนซิน ถือได้ว่าเนียนนะ ถ้าเทียบกับตัว หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนะ ไฮบริดคันนี้นี่จี๊ดจ๊าดแล้วก็ขับสนุกกว่าเยอะเลยค่ะ แล้วก็บุคลิกของรถเองเนี่ยก็มีความคล่องตัวนะ ทั้งในส่วนของกำลังเครื่องยนต์ อัตราเร่ง แล้วก็การควบคุมพวงมาลัย พวงมาลัยดูจะเป็นธรรมชาติมากกว่ารุ่นนั้นนะ ช่วงล่างเองก็ดูจะ firm กว่ารุ่นนั้นเยอะ แล้วก็ความอุ้ยอ้ายที่มันมีจากรุ่นของเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า เนี่ย ตัวเครื่องยนต์ไฮบริดนี่ไม่มีเลยนะคะ ก็จะบอกว่าไม่มีเลยก็ไม่ใช่ซะทีเดียว มีบ้างแต่ว่าดูดีแล้วก็กระชับกว่าตัวนั้นนะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ขับสนุกมากกว่าค่ะ ถ้าเทียบกันระหว่าง สอง รุ่นนี้ถือได้ว่าตัว Honda CRV e:HEV คันนี้นะคะ ขับสนุกค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปของในคลาสเขานะ ก็ถือได้ว่าเป็นรถที่น่าใช้เลยทีเดียว แล้วก็ขับสนุกแหละ ขึ้นเขาลงเขาก็ทำได้ค่อนข้างจะดีนะคะ เยี่ยมค่ะสำหรับรถรุ่นนี้นะ ถ้าเทียบกับ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบเนี่ย คันนี้ขับสนุกกว่าค่ะ